สวัสดีครับ เย็นวันนี้ผมอยู่ที่อุทยานมังกรในตัวเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็สถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นสถานที่กราบไหว้สักการะบูชา แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเที่ยวชมด้านในกันเลยแล้วกันนะครับ มีป้ายบอกด้วยนะครับว่าทางไปศาลเจ้าพ่อขึ้นสะพานนะฮะ อ่าเดี๋ยวมา ดูตรงจุดนี้ก่อน ก่อนที่เราจะขึ้นสะพานกัน ตอนนี้เราก็เตรียมตัวจะขึ้นสะพานนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ด้านบนของสะพานแล้วนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวมองลงไปด้านล่างสะพานด้วย ตรงด้านล่างสะพานนะฮะ ก็จะมีน้ำนะครับ น้ำฉีดออกมา เดี๋ยวเดินลงจากสะพานไปมองร้านค้าหน่อยนะฮะ ร้านค้าที่ตกแต่งด้วยสไตล์อาคารจีนนะฮะ สไตล์บ้านเรือนร้านค้าของจีนครับ เดินลงไปเลยดีกว่านะฮะ ตรงอาคารนี้ก็จะเป็นโรงหนังนะฮะ เดี๋ยวซูมดูป้ายนิดนึงนะฮะ โรงหนัง แล้วก็ดูหนังที่กำลังเข้าฉายนะฮะ เป็นสี่มิตินะครับ อาคารรูปทรงจีนนี้นะครับ ก็ในแต่ร้านค้าก็จะมีป้ายติดหน้าร้านนะฮะ ก็จะมีอยู่หลายร้านนะครับ ตรงจุดใจกลางนี้ก็จะเป็นอาคารทางเดินนะฮะ สำหรับให้นักท่องเที่ยวเดินผ่านตรงจุดนี้ไป ก็จะเดินผ่านไปยังมังกรนะฮะ ไปชมมังกร มาดูตรงด้านในอาคารเดินหน่อยนะฮะ ก็จะมีป้ายบอกด้วยนะครับว่าห้องน้ำนะฮะ อ่ะ ห้องน้ำ ถัดจากห้องน้ำก็จะเป็นโรงนวดนะฮะ มีสถานที่ให้ บริการนวดด้วย อุทยานมังกรก็จะมีร้านเซเว่นให้บริการลูกค้าด้วยนะครับ จะอยู่ทางซ้ายมือเมื่อเดินเข้ามานะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศร้านค้าโดยรอบก่อน ตอนนี้ผมอยู่ตรงจุดหมู่บ้านมังกรสวรรค์นะครับ ก็พื้นที่โดยรอบสถานที่แห่งนี้นะฮะ ก็จะเป็นสถานที่สำหรับให้นักนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันนะครับ ทางเข้าบ้านมังกรสวรรค์ครับ มาดูตรงจุดนี้หน่อยฮะ จุดหอชมวิวนะฮะ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงปรับปรุงนะฮะ แล้วก็จะมีพื้นที่ข้างๆของ จุดหอชมวิวนะฮะ ก็ จะเป็นสวนหย่อมเล็กๆนะฮะ ก็จะมีคนมาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งกันนะฮะ ตอนนี้ อ่า แล้วก็มาดูเสามังกรหน่อยนะฮะ เดี๋ยวอ่า ซูมดูชัดๆ เสามังกรฟ้าครับ เสาหินแกะสลักสามมิติครับ จากเมืองฉงอูสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ แล้วก็ห้ามจับด้วย ดูกันชัดๆนะฮะ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศสวยๆกับน้ำตกที่อยู่ด้านหลังผมหน่อยแล้วกันนะฮะ ด้านหลังนี้นะฮะ บรรยากาศน้ำตกครับ ถ้าพูดถึงน้ำก็หันมาทางด้านนี้บ้างนะฮะ ก็เป็นน้ำเหมือนกันนะฮะ จะเป็นกังหันน้ำนะครับ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศกันชัดๆนะครับ กับกังหันน้ำนะครับ เดี๋ยวพาซูม อ่า เดี๋ยวดูน้ำก่อน อ่า แล้วดูตั้งแต่ จุดนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูอีกจุดหนึ่งนะฮะ ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง Suphanburi ครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปด้านในนะฮะ ก็เมื่ออ่านตามป้ายนะฮะว่าทางเข้าฟรีครับ ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาด้านในแล้วนะครับ เดี๋ยวชม มังกรนะฮะ ท่านพญามังกร ตรงจุดนี้ก็จะเป็นรูปปั้นของหลวงจีนหรือนักบวชของวัดเส้าหลินนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาชมกันชัดๆเลยดีกว่าครับ
นี้ที่จะเป็นรอยตัดเราก็เอาที่เราจะวาง จุดน่าสนใจไว้ตรง
สถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็ผู้คนในจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะต้องมากราบไหว้สักการะบูชาณสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็เมื่อเลื่อนไปดูด้านข้างนะฮะ ก็จะมีน้ำตกนะฮะ นักท่องเที่ยวกำลังชมน้ำตกแล้วก็กำลังถ่ายรูปกับน้ำตกอยู่นะครับ ก็เลื่อนถัดไปนะครับ ก็ตามป้ายนะฮะพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรนะครับ พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพามาชมน้ำตกกันด้านในนี้นะฮะ ให้เห็นกันชัดๆนะครับ แล้วก็จะพามากราบไหว้สักการะบูชาองค์พระองค์เจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ จะตั้งอยู่พื้นที่ด้านในนี้นะครับ กราบไหว้สักการะบูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมครับ ก็เราก็กราบไหว้สักการะบูชาองค์ทวยเทพองค์ถัดไปนะครับ กราบไหว้สักการะบูชาองค์ทวยเทพครับ จัดสร้างองค์ทวยเทพได้ยิ่งใหญ่สวยงามนะครับ องค์ทวยเทพตามความเชื่อของชาวจีนนะครับ ก็จะมีองค์เทพผู้ยิ่งใหญ่หลายพระองค์นะฮะสาธุดีแล้ว องค์เทพผู้ดูแลเทพทั้งหลายบนสวรรค์นะครับ จะเป็นองค์เทพผู้ยิ่งใหญ่อีกพระองค์หนึ่งนะครับ วันนี้ผมขอพากราบไหว้สักการะบูชา แล้วก็พาเที่ยวชมณอุทยานมังกรแห่งนี้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงโปรดติดตามผลงานของผมได้ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ